ดูตัวกล่องนะยังสวย นี่แค่ตัวกล่องนะยังสวยแล้วอ่ะทุกคน ตัวนี้คือ Mibro GS Active สำหรับสีที่วางจำหน่ายก็ตามรูปเลยนะ มี4สี 4 สไตล์ น่าใช้มาก เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น User Manual ประมาณนี้เขาก็จะมีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะเป็นแบบ Magnetic Strap ความยาวของสายจะอยู่ที่ 60 เซน แล้วเขาก็จะมีสายผ้าให้เรามาอีกหนึ่งเส้นแบบนี้ โอ้โห สวยเลยทุกคน ดูนะ เข้ากับนาฬิกาเลยไหม อันนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดู คราวนี้เรามาดูที่รอบๆของตัวนาฬิกากันก่อนนะครับ จะมีปุ่ม Home ปุ่ม Sport ที่ด้านบนบิดไม่ได้ สายตรงนี้จะเป็นซิลิโคนนะครับ จะเป็นสาย 22 มิล ขนาดหน้าจอ 1.3 นิ้ว จอ AMOLED Refresh Rate 60 Hz ดู นี่ smooth ไหม ขนาดของตัวเรือนจะอยู่ที่ 47 คูณ 47 มิล หนา 11.8 มิล ขนาดสายมาตรฐาน 22 มิล สำหรับแบตของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 400 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานประมาณ 20 วันเลยนะ 20 วันนี้คือ Daily Mode นะครับ ถ้าเป็น Basic Mode นี่ 60 วัน โอ้โห เรียกว่าแบตเยอะมาก มาตรฐานกันน้ำ 5 ATM สามารถลงน้ำลึกได้ประมาณ 50 เมตรเลยนะ โอ้โห ดูสิ สำหรับเซ็นเซอร์จะเป็น 4PD Health Tracking ความสว่างของหน้าจอ 1,000 nit โห เรียกว่าสู้แสงได้เลยนะ ตอนนี้ผมเปิดแค่ครึ่งนะ ลองเปิดสุดดูนะ โอ้โห สว่างจ้า เดี๋ยวเอาแค่นี้ก็พอนะครับ นี่นะครับแม่เหล็ก เวลาที่เราเสียบชาร์จก็จะขึ้นแบบนี้ เวลาที่เราจะถอดเปลี่ยนสายนี่ง่ายมาก กดที่สลักแบบนี้ เห็นไหม ออกเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาลองใส่สายที่เขาแถมมาให้ดูนะ นี่สายเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสายเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาลองใส่ดู เฮ้ย สายผ้านี่นุ่มทุกคน นี่ ใส่ออกกำลังกายนี่คือกระชับเลยนะ ดูดิ สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย ผมว่าน่าจะถูกใจ แล้วมีคำว่า mibro ตรงนี้ด้วย สวยนะ ดูสิ mibro นะครับ มา เปลี่ยนสายก่อน มาที่ wallpaper เริ่มต้นมาเขาจะมีให้เราเลือกอยู่ 6 ลาย อันนี้เราสามารถโหลดเพิ่มได้นะ โหลดเพิ่มได้อีกเป็นร้อยเดี๋ยวผมให้ดูลายเดิมก่อน นี่ลายเดิมนี่สวยนะทุกคน ใช้ได้ไหม เวลาที่เราใช้งานจะมีเลื่อนลง เลื่อนขึ้น อันนี้เป็นแจ้งเตือน แล้วก็เลื่อนมาที่ด้านซ้ายแบบนี้ มีเข็มทิศด้วยนะ นี่เข็มทิศ แล้วก็เลื่อนนิ้วมาที่ด้านขวา ก็จะเป็นเกี่ยวกับสรุปหน้ารวมนะครับ นี่เห็นไหมมาดูในส่วนของเมนูนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะก็จะมีกิจวัตรประจำวันออกกำลังกาย บันทึกข้อมูลกีฬาอัตราการเต้นของหัวใจออกซิเจนในเลือดนอนหลับสภาพอากาศสถานะรถไฟอะไรเนี่ยสถานะรถไฟสถานะรถไฟก็คือ Train Status นะครับในส่วนของ Train Status เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดบอกให้เราแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ Train Load ก็คือการวิเคราะห์ประสิทธิภาพการออกกำลังกาย Recovery Time อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ระยะเวลาการฟื้นตัว แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลการดูดซึมออกซิเจนหรือว่า VO2 max ความเครียดเครื่องเล่นเพลงนาฬิกาปลุกนาฬิกาโลกข้อมูลประจำเดือนกำหนดลมหายใจค้นหาโทรศัพท์การตั้งค่าเข็มทิศบารอมิเตอร์ จับเวลาถอยหลังนาฬิกาจับเวลาเครื่องคิดเลขปฏิทินลูกเต๋า มาดูที่ลูกเต๋านะครับ ลูกเต๋านี่ก็จะเป็นเกมนะเราสามารถเลือกลูกเต๋าได้นะครับอันนี้ผมเลือก3ลูกไปเลยนะโอ้โห นี่เป็นเกมกีฬาสนุกสนุกนะครับทุกคน กดทอยเล่นๆเฮ้ยเมื่อกี้6 4เอียวอะ <laughs> แหมกดไม่ทันมือเร็วไปหน่อยก็ประมาณนี้ทุกคน นี่ลูกเต๋า2ลูก1ลูก อันนี้1ลูกนะก็เรียกว่าเล่นคลายเครียดสนุกสนุกนะมาดูที่ปุ่มสปอร์ตหรือว่าโหมดออกกำลังกายกันบ้างนะครับเขาจะมีโหมดออกกำลังกายให้เรามากถึง150โหมดโอ้โหอันนี้เรียกว่าเยอะเลยนะแล้วก็ไม่ได้มีแค่ในนี้นะ ยังมีในแอปอีกนะครับเราสามารถกดเพิ่มได้อันนี้เรียกว่าเยอะมาที่มุมมองของแอปนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะอันนี้รูปแบบน้ำตก รูปแบบน้ำตก โอ้โหเวลาเลื่อนนี่ smooth มากทุกคน refresh rate 60 Hz เราก็จะมีรายการอันนี้รายการ แล้วก็มุมมองตารางเป็นแบบนี้นะมุมมองตารางขยายไม่ได้นะทุกคนอันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกดแบบอันนี้ดีกว่า เอาเป็นแบบรายการนะครับทุกคนจะได้ดูง่ายๆนะ โอ้โห ดูเวลาถ่ายนี่สะใจจริงๆเลย refresh rate 60 Hz ชอบมากแล้วตัวนี้ GPS ดีด้วยนะตัวนี้อัปเกรด GPS ให้แม่นยำและรวดเร็วยิ่งกว่าเดิมการเชื่อมต่อ GPS ที่มีความเสถียรและไวกว่ารุ่นก่อนๆช่วยให้การออกกำลังกายการแจ้งสะดวกและไม่ต้องพกสมาร์ทโฟนระหว่างการออกกำลังกาย GPS 5 เครือข่ายรวมอยู่ใน Mibro GS Active ตัวนี้นี่ยังไม่พอนะเขายังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวเนี่ย10 แกน ต้องบอกว่าของ Mibro Watch GS Pro 9 แกนนะ ตัวนี้ 10 แกน ช่วยให้การตรวจวัดและวิเคราะห์การออกกำลังกายรวมถึงกิจกรรมต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมความแม่นยำมากกว่าเดิม โอ้โห เป็นไงล่ะ ข้อมูลนี่รวมมาเป็นตับอะ <laughs> ข้อมูลเยอะมาก เราสามารถใช้งานผ่านแอป Mibro Fit ตัวนี้ นี่ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้เราดูแบบนี้เลยนะ แล้วก็ดูง่ายนะครับ การบันทึกกีฬาก็จะมีเป็นแบบ GPS เดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดูอีกที นี่นะครับ การนอนหลับ ก็จะมีรายละเอียดบอก โอ้โห ยิบย่อยเลยนะ อันนี้ความดันน้ำหนักตัวกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็มาที่อุปกรณ์นะครับ มาที่อุปกรณ์นะ มาดูที่หน้าปัดนะทุกคน โอ้โห เยอะไหม ถ้าใครใช้งานสมาร์ทวอทช์นี่ไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าปัดหรือว่าวอลเปเปอร์เลยนะ เรียกว่ามีเยอะ เดี๋ยวผมลองโหลดให้ดูนะครับ เอาสักอันหนึ่งโหลดฟรีติดตั้ง โอ้โห แล้วก็โหลดเร็วด้วย ดูนะครับ มาแล้ว เห็นไหม เฮ้ย สวยเลยอ่ะทุกคน ดูดิ โหลดง่ายไหม แล้วก็เรามาเช็คที่หน้าจอกันอีกที ว่าสามารถเก็บวอลเปเปอร์ได้เท่าไหร่นะ โหลดเพิ่ม โหลดเพิ่ม Orange White Halo ติดตั้ง ดูนะ ติดตั้งนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้ว เช็ควอลเปเปอร์ที่เราโหลดเมื่อกี้อยู่ไหม อ้าวเตอร์ตียังอยู่ด้วย เฮ้ย โหลดวอลเปเปอร์ได้เยอะทุกคน เดี๋ยวลองแบบเข็มดูบ้าง Yellow Watch มาแล้ว มาแล้วทุกคน เฮ้ย ผมว่าเข้ากับตัวเครื่องเหมือนกันนะ เฮ้ย วอลเปเปอร์เขาโหลดได้เยอะโดยปกติทั่วไปนะ ส่วนใหญ่ได้เต็มที่ 1 หรือ 2 วอลเปเปอร์นะครับ ตอนนี้โหลดได้ 3 แล้ว เดี๋ยวผมลองโหลดไปเรื่อยๆดูก่อนนะ จากที่ผมทดสอบมานะครับ ก็เราสามารถเก็บวอลเปเปอร์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยได้ 4 วอลเปเปอร์ของตัวเครื่องมี 6 รวมกันเป็น 10 เรียกว่าเปลี่ยนกันแบบจุใจอ่ะ อันนี้คือแจ้งเตือนว่าจะให้ข้อความขึ้นที่นาฬิกาอันไหนบ้าง ดูข้อความ นี่นะครับ ข้อความ นี่ เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะ ดูสิ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของการใช้งานนะ เดี๋ยวผมลองไปทดสอบ GPS ดูนะครับว่าการใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกัน
แต่ก่อนไปนี่ขอเปลี่ยนสายก่อนนะ แหม เราต้องใช้สายให้ดูสปอร์ตก่อนนะทุกคน อ่ะ อันนี้นะ
เดี๋ยวมือถือที่ผมเชื่อมต่อกับ GS Active ไว้ ผมจะวางไว้ที่โต๊ะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไปเดินออกกำลังกายข้างนอกดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า GPS ทำงานได้ดีไหม เดี๋ยวผมตั้งค่ายกข้อมือก่อน โอเค ได้ละไปลุยกัน ตอนนี้ระบบกำลังตรวจจับ GPS นะครับ โอเค พร้อมแล้วนะ แล้วเขาก็ให้กดนะครับ ไป เริ่ม มาดูกันกลางแดดเกือบบ่าย 3อ่ะ แดดเรียกว่าจัดมากทุกคนดูดิ โอ้โห เดินกันต่อไป ตอนนี้ก็ผ่านมา 1.29 กิโลนะครับ ใช้เวลาไป 21 นาที เดี๋ยวผมกดหยุดเลยนะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องแล้วก็ไปซิงก์กับมือถือดูกันนะครับว่า GPS เป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกัน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซิงค์เข้ากับแอปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแอปกัน นี่นะครับ บันทึกการกีฬาที่ออกกำลังกายไปวันนี้ ดูนะครับ แผนที่ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน เราสามารถกดดูได้นะครับว่าเราเดินผ่านไปตรงไหน เดินวนไปตรงไหนอะไรแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็คือการใช้ GPS ที่ตัว Smart Watch ในส่วนของราคาโปรโมชั่น Mibro GS Active ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 3,390 บาท แล้วเราก็ยังได้สาย Woven Strap หรือว่าสายผ้ามูลค่า 590 บาทอีกด้วย เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ Mibro GS Active ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงราคาโปรเรียกว่าคุ้มเลยนะ ได้สายแถมด้วย ดูดิ โอ้โห อย่างคุ้มอ่ะ สายก็สวยด้วยทุกคน <laughs>